นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ หลังจากที่เรากล่าวคำอาราธนาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานำสิ่งที่เราบนบานศาลกล่าวเพิ่นไว้มาถวายให้กับหลวงพ่อใหญ่ค่ะ ทางวัดนะจ๊ะ ก็มีขันห้าค่ะพี่น้อง ขันดอกไม้ค่ะ แต่งขันดอกไม้แล้วก็ต้นเงินค่ะ แล้วก็บั้งไฟเก้าบั้งค่ะพี่น้องที่แม่ขาวบนไว้นะคะ ส่วนเงินที่ต้นเงินนี่ตามศรัทธาเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้บังคับเราว่าเท่าใดค่ะ เราบนไว้จั่งใดเราก็จัดมาตามนั้นจ้ะ ส่วนบั้งไฟนี่ก็จะมีทางวัดเพิ่นจัดเตรียมไว้ค่ะ เป็นชุดค่ะ อันนี้แม่ขาวบ่ขอเอ่ยเด้อค่ะว่าเพิ่นจัดเตรียมไว้ชุดละเท่าใด
เอาครับ ขอเพิ่น
ชุดละจักบาทจั่งซี้บ่ขอเอ่ยเด้อค่ะ
ให้อยู่ผู้ข้าอยู่ดีไม่แห้งสั่งก็บ่ไป
แต่ก็ บ่ได้ สูงจนเกินไปจ้ะ เราก็ถวายเพิ่นเลยจ้ะ พี่น้องจ้า คลิปนี้เรากำลังสิไปจุดบั้งไฟค่ะ บั้งไฟถวายแก้บนจ้ะพี่น้องเก้าบั้งค่ะ ตามเรามาเลยจ้า ตามตะวันกับแม่ขาวมาเลยค่ะ ไปแก้บนค่ะพี่น้องไปจุดพูนสถานที่ที่สิจุดบั้งไฟอยู่ริมโขงค่ะพี่น้องจ้ะ นี่บั้งไฟค่ะ เก้าบั้งค่ะพี่น้อง ตามมาเลยจ้าแม่ขาวกับตะวอนค่ะพามาฮอด สถานที่จุดบั้งไฟถวายแก้บนแล้วจ้า เรามาเบิ่งเพิ่นว่าเฮ็ดแบบใดจ้ะ อ่ะ บั้งไฟที่แม่ขาวบนไว้นี่มีอยู่เก้าบั้งเด้อค่ะพี่น้อง
สี่บ่
ใช่ ถูกแล้วหันมาทางนี้แหละ เออ นั่นแหละ ให้ให้ให้ชนวนมันอยู่จังซั่นล่ะ เออ ห่างๆกันก็ได้มั้ง อืม ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าค่ะพี่น้อง เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้วค่ะ ออกบ้านมาก็เก้าโมงกว่า <laughs> ก็มาขึ้นเงินรางวัลอยู่ธกสค่ะ แล้วก็เลยเลยมาทำพิธีแก้บนค่ะพี่น้อง สำหรับต้นเงินก็ถวายไปแล้วเรียบร้อยค่ะ นั่นนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ พี่น้องมาจุดบั้งไฟถวายค่ะ ในการมาแก้บนเที่ยนี้แม่ขาวก็ได้บนต่ออีกเด้อจ้ะ บนเพิ่นต่ออีกอยู่ เพราะว่าก็ยังบ่ทันได้สำเร็จในชีวิตปานใด แต่หลังจากที่เราบนไว้ก็มีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างมากมายเลยค่ะพี่น้อง จากแม่ขาวที่บ่เคยถือหวยมาตั้งห้าปีที่แล้ว หลังจากที่มาบนเพิ่นไว้ นี่ล่ะ เริ่มถูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง น้อยบ้างหลายบ้างค่ะ น้อยบ้าง เยอะบ้าง มากหน่อยแล้วก็ว่ากันไปค่ะ จังเมื่อวานนี้ก็ได้หวยรัฐบาลค่ะ หรือว่าลอตเตอรี่นั่นแหละมาสิบใบค่ะ เล็กน้อยจ้ะพี่น้อง ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีอยู่ค่ะ อ้าวจุดเลยค่ะ ไปแล้วหนึ่งเสียงดังขึ้น ขึ้นดีแม่นวะโอ้ยนั่นล่ะ อันขึ้นดีนั่นล่ะ เฮาสิดวงดี เฮาสิถูกหวย เฮาสิร่ำรวย เพิ่นก็ส่งให้เฮาขึ้น โชคดีจั่งซี้ล่ะ อืม สาธุ คนจุดอย่าสั่นแม่ล่ะ <laughs> เสียงดังถอยอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องเสียงดังดังโอ้ยขึ้นดีอย่างขนาดเลย สาธุร่ำรวยร่ำรวย โศกหมัน ร่ำรวยร่ำรวย โอ้ขึ้นดีอย่างขนาดเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นดีอย่างขนาดเลย กล้องแม่ขาวจับความสูงบ่ได้คันแม่นจับความสูงได้แม่ขาวความสูงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ โอ้ยขึ้นอย่างงามเลยทั้งเก้าบั้งค่ะพี่น้องอาจ้าเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคลิปแก้บนค่ะพี่น้อง แม่ขาวก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะตะวอนมาลามาปิดคลิปให้แน่ เอาก็ขอบคุณนั่นแหละนะ อืมยกมือขึ้นก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ